โอ้โห ทำสวยกว่าผมออกแบบอีก ตายหมดแล้วอย่างนี้นะฮะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ คือมันแทบแทบจะพร้อมใช้อะนะครับ <laughs> โอเค ดูสิ <laughs> แล้วสวยด้วยนะครับ เนี่ยเมื่อโห กดเข้าไปปุ๊บ นี่มีพอ hover แล้วมีแสดงแจ้งเตือนแบบนี้นี่อยากทำได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ย ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QWERTY Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกติเวลาเราจะออกแบบเว็บไซต์เนี่ย หลายครั้งเราจำเป็นที่จะต้องคุยกับทางฝั่งดีไซเนอร์ที่เป็นผู้ออกแบบใช่ไหมครับ แล้วก็คุยกับฝั่ง Developer ที่เป็นนักพัฒนา ซึ่งนักออกแบบเนี่ยก็มีหน้าที่ในการออกแบบเว็บไซต์ให้ออกมาตรงความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุด ส่วนนักพัฒนาก็มีหน้าที่ที่จะเอาแบบที่ออกแบบมาเสร็จแล้วเนี่ยออกมาทำให้เกิดเป็นรูปร่างใช้งานได้จริง จะดีกว่าไหมครับ ถ้าหากว่าตัวนักออกแบบหรือว่านักพัฒนาเองเนี่ยมีผู้ช่วยส่วนตัวที่จะคอยเก็บรวบรวมไอเดียของเรา แล้วก็ลองขึ้นต้นแบบให้เราเห็นภาพจริงๆว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนในการสร้างมันขึ้นมา โปรเจกต์นั้นก็มีชื่อว่า lovable dot dev นั่นเองนะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเว็บไซต์ เอ ไอ Chat ทั่วไปที่เราเคยใช้งานกันไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือว่า Gemini นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะได้หน้า e-commerce product page นะครับ เขาก็จะมี pre-prompt มาให้เราได้ลองเอาไปใช้ด้วยนะครับ สมมติผมใส่ว่าอยากได้เว็บไซต์ที่เป็น e-commerce แล้วก็กดที่ส่งข้อมูลไปเลยนะครับ เมื่อส่งข้อมูลเข้าไปแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็พยายามจะวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ว่าถ้าเราอยากได้เว็บไซต์ที่มันเป็น e-commerce มันต้องมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญบ้างในการทำนะครับ เบื้องหลังการทำงานของเขาทางฝั่ง Front End เนี่ยเขาก็จะใช้ React Native ซึ่งเป็น JavaScript นะครับ ทางฝั่ง Front End ส่วนการดีไซน์ก็จะใช้ Tailwind ซี เอส เอส นะครับ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งใน framework ของการดีไซน์ที่ทางฝั่งนักพัฒนา Front End เนี่ยก็จะเลือกใช้กันนะครับอ่าก็รอเขาออกแบบสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เห็นได้ว่านี่เขาก็จะทำออกแบบทั้งฝั่ง Tailwind Config นะครับ ก็ตั้งค่าต่างๆให้เราไว้เสร็จสรรพเลย แล้วก็ทางฝั่ง Index ซี เอส เอส ก็มีตั้งค่าเรื่องของสีเรื่องของอะไรแบบนี้ไว้ให้นะครับ ทางฝั่งของ Front End ก็จะทำ Product Image Gallery นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ทำ Component ขึ้นมาให้กับเว็บไซต์เราเลยนะครับ ทางฝั่งของ Variant Selector ก็จะมีด้วยนะครับ น่าจะเป็นเลือกตัวตัวเลือกของสินค้านะครับ ว่าเปลี่ยนสีมีทางฝั่งของ Product Information นะครับ มีรายละเอียดของสินค้าด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมีเรื่องของรีวิวอ่ามีรีวิวให้ด้วย จริงๆแล้วผมยังไม่ได้คิดคำสั่งอะไรเองเลย แค่เอาตัว prompt ที่มีจากหน้าเว็บไซต์เนี่ยมาใส่ เขาก็คิดมาได้เร็วมากๆเลยนะครับ เขาก็บอกว่าโอเคจาก สิ่งที่เราต้องการเขาก็จะทำตัว e-commerce product page ทำหน้าผลิตภัณฑ์สินค้ามาให้นะครับ Inspired by อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นแนวสไตล์ของ Minimal Design นะครับ แล้วก็มี High End Brand ด้วยเหมือนกับ Apple อ่าเขาก็คิดก่อนเลย แล้วก็มีดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบมาจาก Dieter Rams ด้วยนะครับ แล้วก็มีการสร้าง Product Page ที่มี Key Feature Stunning Image Gallery with Smooth Transition and Subtle Animations นะครับ ก็โอเค พยายามคิดแทนเราด้วยนะครับว่า โอ้โห เราอยากจะได้ดีไซน์ที่มันแบบว่าโฟกัสในเรื่องของ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็คิดมาให้เราเลยนะครับ อืมเดี๋ยวขอขึ้นไปดูนิดนึงเขาคิดอะไรมาบ้าง โอเค มี Relate Product นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง นี่เขาคิดเขาเขียนตัว Front End มาให้เราด้วยนะครับ เป็น T TypeScript นะครับ โอเค มี Product มี ไอ ดี Name ราคาสินค้า มี Rating มี Compare อ่า เปรียบเทียบราคา มีรีวิวด้วยว่ารีวิวเท่าไหร่ แล้วก็มีรูปภาพสินค้านะครับ มีการเอ่อมีใส่ฟังก์ชันด้วยนะครับ Handle Scroll มี Hand Scroll to Position อ่า ถ้ากดแล้วน่าเขาน่าจะไป Capture ตรงรูปผลิตภัณฑ์เนาะ เลื่อนสินค้าได้สวยขึ้น อ่า มี Currency ด้วยนะครับ Format ของราคานะครับ เรายังไม่ได้เห็นของจริงเนาะ เดี๋ยวค่อยๆตามเขาไปนะฮะ โอเค มี header อ่า header เขาก็ตั้งให้ด้วยนะครับ ใส่ชื่อตัวอย่างไว้ให้เราด้วยนะครับ อืม มี footer ด้วยนะครับ อ่า footer of product โอเค subscribe ก็มี อ่า หน้าแอปเขาก็ออกแล้ว อ่า มีละ มี toaster ให้ด้วย โอ้โห เหมือนเขาลงตัว อ่า แพ็กเกจบางอันที่ปกติแล้วเนี่ย เวลาถ้าเราจะทำเว็บไซต์อะครับสำหรับ Developer เนี่ย เราก็ต้องไปหาแพ็กเกจต่างๆ ที่มันมีอยู่ตามอินเทอร์เน็ตเนาะเพื่อที่จะเอามาไม่ว่าจะเป็น Pop up หรือว่าเป็นพวก spinner ต่างๆ ที่รอสถานะการดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้เขาก็มีมาให้นะฮะมี toaster มาให้ด้วยนะครับ โอเคอืมตอนนี้เขาเขาน่าจะคิดเสร็จแล้ว แล้วเขารอรอเขาแสดงขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับ โอเค ก็จะเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วมันรอแค่แป๊บเดียวนะครับแต่ตอนแรกเราไปสองโมงสี่สิบสองใช่ไหมอ่ะตอนนี้สองโมงสี่สิบเจ็ดก็ประมาณ ห้า นาทีนะครับกับการที่เขาวางโครงสร้างของโค้ดไว้ให้เราเลยนะฮะ ซึ่งตามปกติถ้าผมทำเองก็น่าจะเป็นชั่วโมงอยู่นะครับ โอเค นี่เขาก็ออกแบบมาให้เลยนะครับ มี Home Page Home Shop Collection About อันนี้คิดว่าน่าจะยังกดไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้บอกให้เขาทำอืมมี Product Card นะครับ โอ้โห มีรูปภาพ มีปุ่ม Search นะครับ Design นะมี Headline นะครับว่าตั้งว่าอะไร ส่วน Hero Section โอเค มีส่วนของ Hero Section Discover Premium Quality for Everyday Luxury อ่า โอเค มีฟีเจอร์ Product ต่างๆ นะครับ โอ้โห ทำสวยกว่าผมออกแบบอีก ตายหมดแล้วอย่างนี้นะฮะโอเคอ่ะพอเราเลือกเอาเมาส์เนี่ยเอาเมาส์ hover ไปเขาก็จะมี อ่ามีขยับด้วยใช่ไหมครับ โอเค Premium Seasonal Essential โอเค Premium Quality ทำไมถึงต้องเลือกแบรนด์ของเรานะครับ อืม โอเค อ่ะ Call to Action Shop Now นี่เมื่อกดเข้าไป นี่มี spinner ให้ด้วยนะครับ <laughs> เก่งเกินไปแล้ว <laughs> นะครับ โอ้โห วาง section ไว้ให้เราขนาดนี้เลยนะฮะ อ๋อ มีสินค้าใหม่ อ่า มี tag ให้ มีชื่อของสินค้า มีราคา มี discount นะครับ มีกดเลือกปุ่มแล้วก็เปลี่ยน จะเห็นได้ว่า คือคนที่ทำ front-end เนี่ย ถ้าเห็นแบบนี้ผมว่าว้าวมากๆนะฮะกับการที่เขาสามารถทำฟีเจอร์ต่างๆ มาให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับ โอ้กด size อ่า sizing ก็จะมีมีอ่า disable ตัวปุ่มด้วยนะครับ อือหืออ่ะกด add ได้ โอ้โห พอกด add แล้วมีเด้ง add to cart ให้ด้วยนะครับ เป็น toaster เนาะอือหืออ่ะ เปลี่ยนเลขดูซิ กด โอ้โห ลดให้ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูต่อ detail อือหือ นี่มันยังมีปัญหานิดหน่อยนะ ถ้าเราดูสังเกตด้านข้างล่างนะครับ มันจะมีความไม่สม่ำเสมอกันนะครับ อืม รีวิว อืม มีรีวิวให้เราอีกนะครับ ห้า star สี่ดาว ห้าดาว มีตัวอย่างให้ด้วย โห ถ้ากดที่ load more ล่ะ มีเพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อคลิกก็มีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ คือมันแทบแทบจะพร้อมใช้อะนะครับ <laughs> โอเค อ่าถ้าเลือกเอาเมาส์ไว้ hover โอเค product relate นะครับ พวกสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกันโอเค นี่ก็ต้องยังกดไม่ได้นะครับ แต่ว่าทำไว้ให้แล้วทำเตรียมไว้ให้เตรียมไว้ให้เราเลยนะฮะ โอเคใส่อีเมลได้นะครับ policy อะไรน่าจะยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ โอเค ทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดดูหน้าจอใหญ่ได้นะครับ กด preview in new tab ได้ไอที่เขา preview in new tab เนี่ยต้องบอกว่าเขา deploy ให้เราไปแล้วนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะฮะ เมื่อเรากดที่ preview in new tab เราได้ลิงก์ใหม่ขึ้นมาเท่ากับว่าเขา deploy ให้เราแล้วนะครับ โอ้โห สามารถส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนดูตัวอย่างได้เลยนะครับ อืม ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราดูเนี่ยหน้าเต็มก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ทำไว้เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราคลิกที่ Shop Now อ่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็ยัง loading ตัว image อยู่เนาะ ไม่เป็นไร กดคลิกได้เหมือนกัน ที่บอกว่าส่วนตรงนี้ที่มันยังมีความไม่ สม่ำเสมอเนี่ยมันยัง space ไม่เท่ากันนะครับ มีระยะ gap แตกต่างกัน ซึ่งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ได้ ถ้าเราจะเอาดีไซน์นี้มาใช้นะครับ ผมก็จะเห็นได้ว่า พร้อม พร้อมใช้มากๆนะฮะโอเค นอกจากว่าเขาจะดีไซน์ตัวหน้าเพจตามที่เราอยากได้แล้วเนี่ยเอ่อจริงมัน responsive ด้วยนะครับ ผมเมื่อกดเข้ามา เรากดเรากดตรงนี้ได้นะครับ ดู responsive นี่ ก็จะดูก็จะเห็นว่า โอ้โห เขาทำไว้ให้เราแล้วนะครับ อืมโอเค กดดูยังไม่มี menu bar ให้นะครับ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ไปปรับได้ถ้าเราจะใช้ อืม ก็เท่ากับว่าเนี่ยเราได้โค้ดแล้ว แล้วเราก็สามารถดูโค้ดหลังบ้านได้นะครับ นี่กดดูอ่ะ component layout product ยู ไอ ให้มาหมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เรายังแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ สิ่งที่ถ้าเราจะเอาโค้ดพวกนี้ไปใช้เนี่ยก็ให้เรา เอาลง GitHub ของเรานะครับ ให้เราสร้าง repository ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปใส่ใน repo ของเราได้เลยนะครับ แล้วเราก็ค่อย pull ตัวโปรเจกต์มาใช้ในโปรเจกต์ของเราได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Lovable เองเนี่ยก็วางโครงสร้างไว้ไว้ดีมากๆนะฮะสมมติว่าโอเคอ่าสมมติว่าเราเนี่ยชอบดีไซน์นี้แล้วแต่ว่ามันยังติดนิดติดหน่อยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะอ่า change อ่าผมอยากได้แบบสไตล์แบบ Dieter Rams นะครับ อยากได้แบบสีที่เป็นสีของเขาอ่ะก็น่าจะเป็นพวกสีส้มสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอลองดูว่าเขาจะรู้ไหมว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสไตล์เป็นแบบดีไซเนอร์ที่ที่เราชอบนะครับ อืมดีเขาก็จะบอกว่า I will update color to be inspired by Dieter Rams นะครับอ่ะลองดูซิเป็น clean minimal แล้วก็ function color schema เนี่ยก็จะเป็นเป็นแนวธรรมชาตินะครับ แล้วก็สี ไม่ฉูดฉาดเนาะน่าจะน่าจะได้นะอ่า นี่ เขาก็ปรับให้เราเลยนะครับ โอเคเขาทำเสร็จแล้ว อ่ะ clean function นะครับ ปรับสีให้ เป็นแบบว่าอ่าสี ออกไม่เข้มมากเนาะเออให้เปลี่ยนสีสิลองเป็นสีส้มได้ไหมไม่อยากได้สีนี้ อืมเขาเปลี่ยนชื่อให้เราด้วย เออ ดีนะฮะโอเค ลองเปลี่ยนชื่อเอาเป็นสีส้มแทนนะครับ เนี่ยเขาก็ไปปรับที่ index ซี เอส เอส ให้เรานะครับ ถ้าเราคลิกที่ project setting เราก็เห็นได้ว่าอ่าก็จะมีพวก project name นะครับ มีใครเป็น owner อยู่นะครับ GitHub Connect อยู่ไหมนะครับ แล้วก็จริงๆ เราสามารถปรับเป็น private ได้นะครับ delete project ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ปรับเป็นสีส้มได้ อืม เขาก็จะไปโฟกัสตัวสิ่งที่เราต้องการเนาะ อยากจะได้เป็นสีส้มแบบไหน mood tone อย่างไรนะครับ ดูเนี่ยเขาเขาปรับไว้แล้วก็มันมันไม่ได้หลุด ธีมด้วยนะครับ ตอนที่เขาปรับให้เรา สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ ซี เอส เอส เนาะ จริงๆเนี่ยพวกนี้เราเอาไปใช้ได้ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ต้องบอกว่าเยี่ยมจริงๆ <laughs> จะตกงานกันไหม นะครับ โอเค โดยรวมผมก็คิดว่าตัว Lovable เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ดีมากๆนะครับ เหมาะกับใครที่มีไอเดียแต่ว่าไม่อยากจะมานั่งเขียนโค้ดเนี่ย ก็คิดว่าเราโยนไอเดียบางอย่างลงไป แล้วก็ให้เขา guideline บางอย่าง แล้วเราก็เอาโค้ดของเขามาปรับใช้ได้นะครับ นอกจากนี้ถ้าเราไปดูที่ dashboard นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องของแชทคุยแล้วก็ให้ปรับดีไซน์อย่างเดียว ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาบน Lovable นะครับ ว่ามันมีตัวโปรเจกต์อะไรที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้บ้าง ซึ่งเหมือนกับว่าตัวแพลตฟอร์มเขาเนี่ย ใครที่สร้างโปรเจกต์อะไรที่เป็น Public เนี่ย เขาก็เอามาแสดงผลให้ดูหมดเลยนะครับ สมมติว่าอ่ะผมอยากดูของคนนี้นะครับ Trade Sage สามร้อยหกสิบ นะครับ เราก็เข้าไปดูตัวโปรเจกต์ของเขาได้นะครับ ว่าดีไซน์ที่เขาทำเนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะสมมติเข้าไปดูปุ๊บ เปิดดูก็จะเห็นว่ามันก็พร้อมใช้เลยนะครับ แล้วก็ดูได้นะครับ บางอันมี animate สวยงามเลย มี dashboard ให้เราด้วยนะครับ นี่สามารถเข้ามาดูได้แบบครบครบเครื่องนะฮะ ดูสิ <laughs> แล้วสวยด้วยนะครับ เนี่ยเมื่อโหกดเข้าไปปุ๊บ นี่มีพอ hover แล้วมีแสดงแจ้งเตือนแบบนี้นี่อยากทำได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยติ๊ก dashboard เองก็มีนะครับ โอ้โห ดู performance นะครับ อืม ก็จะเห็นว่าเขามี preview ต่างๆให้นะครับ มีดีไซน์ที่พร้อมใช้นะครับ โอเค เยี่ยมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ที่เราสามารถเข้าไปดูงานดีไซน์ของคนอื่นได้นะครับ พอเราเข้าไปดูแล้วเราชอบ เราก็กดที่ edit with Lovable ได้ เขาก็จะพาเราเข้าไปดูตัวโปรเจกต์นั้นๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถเราก็สามารถที่จะดึงโค้ดบางส่วนเนี่ยมาใช้กับตัวโปรเจกต์ของเราได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า doc ครับ เขาก็จะมีอธิบายหมดเลยว่าตัว Lovable เองเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้นะครับ อย่างแรกก็คือสามารถเชื่อมกับ GitHub ได้ สามารถเชื่อมกับ Database ได้โดยใช้ Supabase นะครับ สามารถเชื่อมกับการชำระเงินอย่าง Stripe ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตั้ง Custom Domain ได้นะครับ แล้วก็น่าจะมีอื่นๆอีกเยอะเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นทั้งหมด ใครที่ได้เข้าไปลองใช้แล้ว รู้สึกว่าเป็นยังไงเนี่ยก็มาพิมพ์คอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็นี่เป็นภาพรวมของ lovable dot dev นะครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะลองทำเว็บไซต์ของตัวเองโดยที่ไม่อยากเขียนโค้ดให้เหนื่อยแล้วเนี่ย ก็มาลองใช้งานตัว lovable dot dev ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ